สวัสดีค่ะ ดิฉันประภาวรินทร์ไร่ศัตรูไกรอดีตรับราชการครู ป่วยมาเป็นมีเบาหวานความดันเนี่ยมาก่อนเมื่ออายุ สี่สิบสอง ปี เราก็รักษากับแพทย์แผนปัจจุบันมาตลอดดิฉันหมดความหวังเพราะว่ารับทานยามานี่ ยี่สิบสามสิบ ปีแล้วนะคะ ก็ไม่มีอะไรดีขึ้น มีแต่ทรุดลงทรุดลงทรุดลงเรื่อยค่ะ มาครั้งสุดท้ายที่ฉันตกใจมากคือฉันบวม ท้องนี่โตค่ะ แล้วก็เท้านี่บวมหมด ใส่รองเท้าไม่ได้ ทีแรกมันผอมก่อนค่ะ ผอมจนใส่อะไรไม่ได้เหมือนกับกระดูกเดินได้นะคะ พอพอหลังจากนั้นปุ๊บมันจะบวมค่ะ บวมท้องแล้วก็บวมขาบวมอะไรหมดเลย ก็ใส่อะไรก็ไม่ได้ทีนี้ทีแรกใส่หลุดใส่หลุด ตอนนี้มันไม่หลุดแล้ว แต่ว่ามันใส่อะไรไม่ได้ค่ะ แล้วก็หมดแรงอาหารไม่อยากทาน ก็นอนอย่างเดียวค่ะนอนอย่างเดียว ลืมตาพูดก็ไม่มีแรงที่จะขยับตาที่จะมองคนนะคะ ก็คิดว่าตัวเองนี่คงจะหมดแล้วค่ะ หมดอายุแล้วว่างั้น เพราะอายุดิฉันตอนนี้ก็ปาเข้าไป เจ็ดสิบแปด ย่างเข้า เจ็ดสิบเก้า มา สามเดือนแล้วค่ะ ก็เลยมาโชคดีค่ะ ที่ฉันได้เจอกับเซอร์นิตินโดยคุณออนสุริเย มาแนะนำคือมาซื้อของที่ร้านดิฉัน แล้วก็เลยเห็นดิฉันนอนอยู่แบบหมดสภาพ ก็เลยได้ถามว่าเป็นโรคอะไร ก็เล่าให้ท่านฟังว่าดิฉันนี่เป็นโรคเบาหวานความดันจากการที่ไปตรวจคุณหมอบอกว่าอย่างนั้น แกก็เลยบอกว่าอย่างนั้นแม่ทานตัวนี้สิ ลองดู ดิฉันบอกว่ายาฝรั่งยังเอาดิฉันไม่อยู่เลย ทุกอย่างที่ฉันทานหมดแล้ว ไม่มีอะไรดีขึ้นสำหรับดิฉัน แล้วถามว่าแพงไหม แกบอกว่า อืม มันก็แพงอยู่นะ แต่ว่ามันได้ผลดีมาก ฉันบอกเอาอีกแล้ว มาหลอกอีกแล้ว ให้กินยานู่นยานี่ คิดว่าไม่ทานดีกว่า ก็เลยปฏิเสธไปค่ะว่า อืม ไม่ทาน แกก็ตื้ออยู่กันตั้งนานว่าแม่ต้องทานตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้นะ เอามาตั้งให้ดิฉันดู ทั้งหมดนี่ สี่ห้าตัว ถามว่าต้องทานทั้งหมดนี่ไหม แกบอกให้ทานหมดเลยค่ะ ไอ้ตัวนี้รักษานี่นะ ตัวนี้รักษานี่ แกก็อธิบายให้ฟัง ดิฉันก็เลยว่า ไม่เอา วันแรกปฏิเสธไปก็ยังไม่เอาค่ะ รุ่งขึ้นมาอีกค่ะ มาหาดิฉันสามวันติดติดจนฉันเกิดความแบบรำคาญ คือเราไม่อยากพูดอ่ะ คือเราอยากนอนมากกว่า แกก็มานวดให้บีบให้ให้มันก็จับตรงไหนมันก็มันก็อะไรบุ๋มหมดละค่ะ มันมันบวมฉุกอะค่ะ แกก็บังคับให้ฉันทานก็ฉีกเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนั้น บอกว่าถ้าแม่ไม่หายหนูไม่เอาตังค์แม่ทานไปเลยนะ ว่างั้น ลองก็ลองนะ เราก็ลองจนหมดฤทธิ์หมดเดชแล้วไม่รู้ว่าจะเอาตัวไหนมากินแล้วนอกจากรอความตายเท่านั้นเอง ก็ลองดูครั้งสุดท้ายแบบว่าเหมือนว่ารอปาฏิหาริย์อย่างที่ว่านะคะ พอยันทานไปได้สัก สี่ห้าวันแรกอะค่ะ มันหนักขึ้นมากเลยค่ะ อย่างที่เวียนหัวเนี่ย เวียนหนักขึ้นนะคะ อย่างที่ขาแขนเนี่ยเรายังพอว่ายกได้ ยกไม่ได้เลยค่ะ มันหนักไปทุกส่วนของร่างกายอะหนักไปหมด แต่จนสามีบอกว่ายามันแรงมั้ง พักก่อนดีไหมอะไรอย่างเงี้ย เรากินยาหลายตัวนักมันจะสู้ไม่ไหว เดี๋ยวตับไตไส้พุงพังหมด ฉันบอกก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ลองก็ลองทานมาอีกค่ะ ต่อมาอีกประมาณสักสี่ห้าวันหลังจากที่มันมันหนักลงนะคะ มันเริ่มดีขึ้นค่ะ มันเริ่มเบาขึ้นลุกขึ้นนั่งได้ไปห้องน้ำได้ แต่ก่อนนี้ไปไม่ได้เหมือนกัน ต้องแบบว่ามีคนพยุงไป ไม่มีแรงที่จะเดิน พอทานยาไปได้ประมาณหนึ่งเดือนครบกำหนดที่หมอสั่งให้เราไปเช็คค่ะเราก็เข้าไปเช็ค ปรากฏว่าความดันดิฉันหายไปครั้งแรกนะคะเบาหวานลดลงจากสองร้อยกว่าก็เหลือแค่ร้อยกว่าร้อยสี่ห้าสิบอะไรเราๆนี้ค่ะ อ่าแล้วพออีกหมอนัดอีกเดือนหนึ่งให้ไปอีกดิฉันก็ทานยาตัวนี้มาตลอดนะคะพอทานได้ชุดแรกหมดมาชุดที่สองต่อปรากฏว่า <coughs> เบาหวานความดันของดิฉันดีขึ้นแล้วก็ไอ้บวมท้องบวมเท้าบวมนี่ยุบไปหมดเลยค่ะกลับมาสู่สภาพปกติแล้วก็ไปทำมาค้าขายได้นะคะเช้าก็ไม่ใช่ตื่นสายนะคะตื่นตั้งแต่ตีสามตีสี่ซึ่งที่จะไปเปิดร้านขายของก็ไปได้ตามปกติค่ะ แล้วสุดท้ายที่ดิฉันรู้ว่าดิฉันได้หายจากโรคที่ฉันเป็นอยู่โดยคุณหมอนัดค่ะเมื่อเร็วๆเมื่อเดือนที่แล้วนี่เองก็ให้ไปเช็คทุกส่วนของร่างกายที่เราเป็นโรคอยู่ทานมาติดต่อกันมาถึงนี่ก็แปดชุดแล้วค่ะเซอร์นิตินแล้วก็สามีก็เริ่มทานตามมาติดๆค่ะก็ทุกอย่างก็ดีขึ้นดิฉันก็อยากขอฝากอาหารเสริมเซอร์นิตินนะคะซึ่งเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันสุดยอดมากค่ะเพราะว่า ได้กับตัวดิฉันเองซึ่งไม่มีความหวังแล้วแต่กลับได้ชีวิตคืนใหม่เพราะว่าเหมือนกับว่าดิฉันได้ชีวิตใหม่ซึ่งว่ามันน่าตายไปแล้วตั้งแต่ต้นต้นปีละค่ะมันยังอยู่ได้ถึงวันนี้ดิฉันก็ขอขอบคุณเซอร์นิตินและอยากจะบอกให้ทุกคนนะคะที่เป็นเหมือนอย่างดิฉันเชื่อใจในผลิตภัณฑ์ตัวนี้คือเซอร์นิตินนะคะถ้าเป็นตรงกับดิฉันนะคะขอให้รีบทานเลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
เซอร์นิตินคือคำตอบของคนรักสุขภาพ